หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องอัคนีกรีฑา คนจะสงสัยเอ๊ะแปลว่าอะไรอัคนีกรีฑาอัคนีก็แปลว่าไฟนะคะกรีฑาก็แปลว่าการเล่นนะคะการเล่นไฟนั่นเองนะฮะอัคนีกรีฑาก็คือการเล่นไฟหรือการจุดดอกไม้ไฟเป็นการบูชานะคะก็จะมีงานในเวลามีงานใหญ่ๆเช่นงานฉลองสมโภชงานเผาศพสมัยก่อนนะฮะก็จะมีพวกการเล่นไฟต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมีเยอะมากนะฮะที่เกี่ยวกับการจุดดอกไม้ไฟอะไรไฟต่างๆเหล่านี้นะคะมีเยอะเยอะมากเลยนะ 8-9 อย่างจะยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนิดหน่อยนะคะคืออันที่หนึ่งเราเรียกว่าระทานะคะหรือรันทาคือเป็นชื่อที่ชาวอีสานและเขมรแล้วเนี่ยนะฮะเขาเรียกถ้าอีสานก็เรียกระทาเขมรก็เรียกรันทาเป็นชื่อของดอกไม้ไฟชนิดหนึ่งเป็นโครงไม้รูปสี่เหลี่ยมสูงเรียวนะคะสูงราวประมาณ 4-5 เมตรสำหรับจุดดอกไม้ไฟมีดอกไม้เทียนดอกไม้ประทัดเป็นต้นนะคะทำในตามชนบทนะคะถ้าเป็น ในชนบทเนี่ยคนที่เป็นคนจุดระทาเนี่ยต้องเป็นมีเศรษฐีนะมีเงินเพิ่มของใหญ่ถ้าเป็นในกรุงเทพก็ต้องเป็นงานพระเมรุงานฉลองมหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะการตั้งระทาต้องตั้งเป็นระยะระยะเนี่ยนะฮะออกมาประเภทที่2เนี่ยเรียกว่ากรวดหรือตรวจหรือจรวดอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจรวดนะจุดกรวดจุดตรวจแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็คือดอกไม้ไฟชนิดหนึ่งทำด้วยต้นอ้อนะเช่นเดียวกับลูกหนูแต่มีหางยาว 2-3 เท่าตัวนะเมื่อจุดจรวดแล้วก็จะพุ่งเข้าไปในอากาศเลยเนี่ยนะครับกรวดเนี่ยถ้าเป็นขนาดใหญ่เราก็เรียกว่าบ้องไฟหรือบั้งไฟบั้งไฟนี่เราเข้าใจแล้วเราเคยเห็นนะบั้งไฟบั้งไฟพญานาคอะไรแถบอีสานมีเยอะอ้าวมาอีกอันหนึ่งเรียกว่าไอ้ตื้อนะไอ้ตื้อไอ้ตื้อนี่เป็นดอกไม้ไฟชนิดหนึ่งนะคะทำด้วยไม้รวกนะขังข้อบรรจุดินดำต่อจนแน่นเลยแล้วก็จุดชนวนจุดรูชนวนเหนือข้อปล้องตอนล่างแล้วก็เจาะชอนขึ้นไปเพื่อจุดความแรงดินปืนที่ติดไฟทำให้ตัวไอ้ตื้อเดียลอยหมุนคว้างการจุดเนี่ยก็ต้องวางบนแป้นถ้าชนิดเล็กก็จุดในน้ำชนิดใหญ่ก็จุดบนบกบางชนิดก็มีปีกยื่นออกมาเรียกว่าควายนะในข้าวชุดเลยควายไอ้ตื้อนี่นะประเภทที่4เรียกว่าช่อม่วงนะก็เป็นไฟพเนียงช่อตูมออกมานะคะอันที่5เป็นไฟรูปช้างม้าวัวควายนะคะเป็นรูปสัตว์ประดับด้วยดอกไม้ไฟทำโครงรูปแล้วก็ปะกระดาษลงไปนะแล้วก็เอาคนก็ไปยืนแล้วก็จุดไฟแล้วคนข้างในก็จะเดินนะก็เป็นไฟต่างๆออกมาอีกอันก็เรียกเพลิงพร้อมนะฮะพร้อมก็เอาเป็นรูปพร้อมนะกับพร้อมนะออกมาเป็นโครงไม้ไผ่แล้วเป็นกระดาษว่าวแล้วชักรอกแขวนเอาไว้เหนือหัวคนแล้วก็จุดชนวนที่ก้านนะทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องของ อัคนีกรีฑาสมัยก่อนที่สนุกสนานกันมากนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเหลือแต่แค่บั้งไฟนะคะเหลือแต่ โคมลอยลูกหนูอาจจะมีบ้างนะฮะก็มาพูดให้ฟังว่าการเล่นดอกไม้ไฟสมัยก่อนได้มีเยอะนะคะมันก็ลดน้อยลงไปตามสมัยต่างๆนั่นเองนะคะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5